จ้าสวัสดีสวัสดีพ่อพี่น้องทุกคนเด้อวันนี้มาพบกับสองบ๊อบบี้ใช้ด้วยคือเก่าเนาะวันนี้บ๊อบบี้จะเฮ็ดเมนูแกงหน่อไม้คือเก่าหั่นแหละ
แซ่บๆ
เสียกระโดดเคยได้ จังแซ่บสิต้มใบเนาะ
เอาให้แซ่บๆคือตอนนั้นดิว่า
แกงเพะ ตอนไหน
คือตอนเจ้าแกงกับข่อยมื้อนั้นค่ะ
โอ้แซ่บคือเก่าเนี่ย
สบายดีครับมาหน้าเนาะมื้อนี้
อันมาหน้าครั้งแรกวันนี้ก็เทื่อซองแล้วนะ
มานะ บ่ได้ครั้งแรก หลายเทื่อได้นอน
แกงหน่อไม้บัดนี้ เฮ็ดตอนกระโดดเคยได้จังสิโล
FC คอมเมนต์อยู่ใดว่า
แกงโนเหี่ยว
กินแกงหน่อไม้หลายบ่อันนี้บ่กะแม่นได้บ่เนาะเฮากินแกงหน่อไม้หลายกะบ่มีพลังงานเนาะ
ตอนกินทำอิฐหาแซ่บแซ่บเลย
เฮากินหลายเฮาก็อันนี้
บัดมากินแล้วผัดว่า
เมื่อยเนาะบ่มีแรงเฮ็ดเวียก
เมื่อย
แต่ช่วงนี้เราบ่ค่อยได้กินอะเนาะเรา
กัน
เฮาก็บ่ได้ค่อยได้กินบ่อยปาน
หาก็มาได้กิน
บ่กันบ่กินหน่อไม้สิมันก็บ่มี
ใด บ่มีแนวกินเนาะ
แนวกิน
แต่ว่าเฮาก็ได้กินอยู่ดอกเนาะพี่น้องแบบว่าอาหารอย่างอื่นแต่ว่าบางเทื่อเฮาก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ
แม่น
เฮาคิดว่าแกงหน่อไม้มันเป็นอาหารที่แบบว่า
แซ่บเนาะ
น่าถ่ายคลิปนะมันเป็นตาแซ่บเป็นตาหยังเฮาก็เลยอยากถ่ายคลิปแกงหน่อไม้เนาะพี่น้อง
แกงหน่อเหี่ยวนะแล้วปีมักแกงแต่หน่อนะ หน่อลังดินเพิ่นมัก
น่าดังนี้ข่อยมักเบิด เดี๋ยวมื้อหน้าหาเมนูอันนั้นเนาะเมนูแบบอย่างอื่นแน่เนาะมาให้ FC เพิ่นเบิ่งเนาะ
เมนูเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็คือสิแบบว่า ของทะเลเนาะ คือสิบ่ได้มันไกลทะเลได้ของทะเล
ของอาหารทะเลแห้งแพงแล้ว เงินกีบเฮาเฟ้อเงินบาทก็อันนี้เนาะ
1,100
1,000 บาทได้ 525,000บ่
25
ป๊าดโธ่
นี่จะขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ
1,000 บาทได้525,000กีบเนาะพี่น้องขึ้นหน้าเรื่อยๆ
แม่ ขึ้นเป็นขึ้น สิได้2,000ล้านหนึ่งบัด
ได้แล้ว
เอา
2,000ได้เลยเด้ล่ะ 1,000
ล้าน
เอ
1 ล้านหนึ่ง
ปลาย
อต่อไป1,000สิล้านหนึ่งบัดนี้
1,000 บาทอาจสิได้1 ล้านกีบเนาะพี่น้องอนาคตบ่แน่ใจ
อุ๊
บอกว่าอะไร
ปีหน้าเนาะ
ทิมเลยซะ
ปีหน้าได้อีกรอบล้านหนึ่ง
บ่ถึงปีหน้าถ้าแบบขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ประมาณ
เดือนหนึ่งหั้นขึ้นได้อยู่100,000ซ้ำวะ
บ่น่าเดือนหนึ่งขึ้นได้แสนหนึ่งเดือนหนึ่งขึ้นเป็นเท่าไรแสน แม่นแต่ว่า
จากแล้ว จากที่สมัยก่อนที่มาจำได้1,100 250,000กีบ ขึ้นมาเป็น 1,000 บาท
มันขึ้นเท่าละ ตะกี้สามเนาะ350,000
525,000
400,000 500,000
ขึ้นมาเทื่อละน้อยนะขึ้นมาเทื่อละแสน
ขึ้นเทื่อละ 10เทื่อละ10นี่นะ
เทื่อละ10เทื่อละ20เทื่อ30 40มันได้ บ่เอาแล้วบ่แก่
มันเป็นการเกกันขึ้นภายในประเทศตัวเองเนาะพี่น้องไผก็ต้องการเงินก็เลยเกกันขึ้นเอง
ๆแม่น
บัดนี้มันก็เฮ็ดให้เงินหั้น
เงินเฟ้อ
เงินเฟ้อเพราะว่าคนก็ต้องการมากก็เลยแฮ่งเกกันขึ้นมากนะพี่น้อง
เอ้า ก็อันนั้นนี่ซะ
แม่นเพราะว่าเงินเฟ้อเกิดจากความต้องการนี่แหละ
เกิดจากความต้องการของประชาชน ลาวเราเองเนาะที่ต้องการไปซื้อของทางต่างประเทศนั่นแหละ
แล้วก็ค่อย แม่น <laughs> ต้องการเงินไปซื้อของมาต่างประเทศมาขายเพราะว่าบ้านเราบ่ได้ผลิตเนาะ
แม่น บะ
ผลิตเองบ่
ไม่แต่เอาน้ำเขาจากต่างประเทศ
ในความคิดของพวกเราหั้นนะแบบว่าเราก็บ่แน่ใจเนาะเราก็
แม่นแม่นแต่ว่าเราคิดแนวนั้นเนาะเพราะว่าเราก็บ่รู้ว่ามันที่แท้จริงสาเหตุมันเป็นนำหยังแต่ว่าสำหรับพวกเราคิดเนาะ
ในความคิดของพวก แม่น
เนี่ย
ก็ประมาณนี้
ในความคิดเห็นของพวกเราเราคิดเห็นว่ามันเป็นจั่งซั้นหั้นนะ
แม่นในความคิดเห็นของเราเนาะแต่ว่าความเป็นจริงเราก็บ่แน่ใจคือกันเด้อพี่น้อง
บ่แน่ใจว่าเป็นญ้อนอิหยัง
มันจะพา FC มาแกงทำไม
แม่นเพิ่นก็สิเบื่อบ่จักได้กินแต่แกงหน่อไม้
แต่พวกเรา บ่ค่อยเดือดร้อนอิหยังเนาะเพราะว่าพวกเราอยู่แต่ไร่แต่นาบ่ได้
ก็
อยู่ในเมือง
แม่นก็มีผลกระทบอยู่ก็บ่แรงก็มีผลกระทบส่วนหนึ่งก็คือ
น้ำมันแพง
เราไปซื้อน้ำปลาแป้งนัวราคามันก็เพิ่มขึ้นไปซื้อปุ๋ยน้ำมันเฮ็ดนาราคาก็แพง
ปุ้ย จะหูบ่สอบเท่าไหร่
เท่าไหร่
900,000 900,000ปลาย
ป๊า ด
เอา
เฮ็ดนาบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อเนาะนั่นเนาะ
แถวบ้านนอกหั่นบางคนเขาก็ขายละ สอบละ
ป๊าดโธ่
บ่ใช้ก็ได้ข้อยว่า
เนาะ
นาเรามันบ่ได้เฮ็ดหลายปีแถมมันก็
ข้อยอยากใส่ตะกร้าหิแหล้วเพราะอากาศมันจั่งสิรกสำบาย
แต่คราวแต่กี้ก็บ่แม่นสิได้ใช้ปุ๋ยหั้นนะ
แม่น
ก็ยังได้กิน
แฮ่งเป็นข้าวปลอดสารซ้ำเนาะเอ้ย
มันก็สิบ่อยากงามปานใด
แฮ่งข้าวบ่ได้ใส่ปุ๋ยหักบ่งามได้เนาะ
ป้าแกงเฮาคือจังแกงบักลาย
เดี๋ยวเราสิต้มหน่อไม้เนาะพี่น้อง
ต้มหน่อไม้ไว้
ต้มหน่อไม้ไว้เดี๋ยวหม้อเพลงๆคล้ายๆจั่งแกงเนาะมันจั่งแซ่บเนาะ
ให้มันจืดๆผูกระโดกกระเดก ป้าพี่สิกินเบิดบ่ ไม่ใช่ เอาสิเอาน้ำยานะเนาะพี่น้องไม่ได้นี่ก็12โมงนะ ได้ครับจ้ะ สิแกงไป เรื่องออกมา โอ้ ความบ่จ้ะ กรอกน้ำก่อน ต้มหน่อไม้นี่จืดเด้อพอพี่น้องเอ้ยเฮ็ดตอนกระโดดขี้ต้มแต่เช้า บ่ใส่พืชในไรนะ
อูเอาไปดูอยู่ เราเดินชากระเป๋าชากระเป๋าชากระเป๋า ชากระเป๋า ชากระเป๋ายินใจ
โอ้ถามแล้วหาพืชเมื่อบ่
ว่าสิตกแน่นอนตังบิน
เมื่ออยู่บ้านก็แกล้งเลยนะฮะ
เป็นยังเหรอแม่ ฮะ เป็นยังไง
เขาบ้องด้วยหรอก บ่ได้พูดได้เนาะสามีอัน
น้ำผมบ่ ก็หลายเติบอยู่
ไป
อิหยังว่าเขาเสีย
จองไปใส่ปะ จองกับบ่มีบาทนี่ หรือจะจองหรือ อัน จองไปใส่ปะ
ปีกันบ่หาจองก่อนอันนี้จอง
หาจอง
ข้างกระตุกน้ำปีเบื้อง
กดก่อน
บอกเป็นยังเหรอบอก
จะเป็นหยัง จะเฮ็ดเป็นหยัง
เป็นแต่แสบอยู่ดิ เดี๋ยวถ่าให้หมอนพดก่อน
หมอพดก่อนเนาะพี่
หมอพดแล้วเนาะ
มียานะเอ้ยมีผักกระแยงอยู่บ่
มีแต่ว่าเก็บมาบอกได้นะ สีใส่ประเดี๋ยว อีพี่ว่าได้กินน้ำกูดอกคันบ่มีอะนะฮะ
ผักกระแยงบ่
ใส่ปลาแดกกันเนาะพี่น้อง
ใส่ปลาแดก ปลาแดกบ่มีนะ
1 บวก 1ก็เป็น0 0 บวก 0ก็เป็น2
พี่เอาหนามาด้วยเด้อ
เอาหยัง เอาผักบ่
เอา สิเอาบกบวบเลย
หมอพดเถิง
เอาพริกใส่ เอาปลาแดกใส่เดี๋ยวเอาของใส่ด้วยว้าจะบ่เผ็ดบ่เลย
เป็นไปจังเนาะบ๊อบเนาะ
บ่เผ็ดดอก
จังหน่อยก็จังใส่บักกะไลบักบวบ
ยาเข้าเด้อบ่ปี
แซ่บๆบ่ว่าท่านได้อยากเข้าปานใด
ข้อยยังบ่ทันได้อยากปานใด
เพราะเฮากินอ่อมขี้เด็กไปบางเสาร์นี่เนาะพี่น้อง
จะเพื่อนี่ซะ
เอาขี้เด็กเขาเอามากระปุกหนึงกระปุกหนึ่งกินได้จนเพศเนาะ ได้ก็อิ่ม
ขี้เด็กปักได้ได้มึงเฮ้ย
แซ่บเนาะก็จองขี้เด็กเนาะ
ใส่น้ำตาลก่อน ใส่น้ำตาลก็บ่ได้อีกแล้ว
อย่าใส่หลายเด้อบ๊อบเด้อ
อันนี้
เออสมัยพอดี
พอได้
เออเพิ่นแกงแซ่บอยู่ดอกคันมีผักกะแยง ข่อยไปเก็บอันนั้นมาเนาะพี่น้องขิงป่า เดี๋ยวข่อยตัดอันนี้ใบมันอยู่พุ่นข่อยเอานี่ข่อยสิมาปอกกินกับแกงหน่อไม้เนาะสิลองเบิกลองปอกเอาอันอ่อนๆมัน เอาต้นมันอ่อนเด้
ปกติก็บ่เคยกินบ่หรือว่าเคยกินอยู่
กินอยู่แต่ว่าบ่เคยปอก
หอมอยู่บ่คือขิงเอาบ้านเฮาอยู่บ่คือขิง
เออหอมเนี่ยอัน หอมแบบบานไผ่อีก
หอม แซ่บอัน
หอมแซ่บแบบบานไผ่
ข้อยยังบ่เคยกินเลยขิง
เดี๋ยวว่าเค็มหมดแล้ว
บานไผ่นี่แหละเขาเอิ้นว่าบานไผ่ป่า
ใส่เป็นนัวมา
เดี๋ยวเจอแล้วเขาว่าขิงป่าเขาว่าบานไผ่ป่าเขาว่า แข็งเลย สิตัดเอาแต่อันนี้มันดอก
ใส่ได้ไปยังปีพอมันอ่ะนะ
ฮะ
บวบเกะ
เออเอามาใส่ได้ก็ได้ซะนะ
เอาบวบใส่
แกงไปเปื่อยกับแซ่บคือกันมากกว่าแต่ว่าผักหาเอาใส่น้ำดังหรือบ่ไป
ผักบะอื้อผักอื้อด้วยค่ะ
ผักบะอื้อหาใส่น้ำดัง
โอ้ยตกกระตกแห้งเลย
นี่ฝนเริ่มตกมา
บ่เบิ่งแต่ขี้ฝาอันที่เคยบ่ตกแห้งซ้ำ
หวานตกสาม
อยากให้ฝนตกแห้งๆเพราะว่ามัน
เขาบ่เฮ็ดหน้าอันนี้มันตก
กาเฮาสิตายเนาะ
กะสิตายเลยพี่น้องเอ้ย
แถมก็อยากได้อยากดำนาไว้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า
บวบมันแก่นะ
เฮาได้ลงกะไว้แล้วเฮาก็อยากดำแล้ว
ใส่แต่บักบวบด้วยว่าผักกะแยงกับปลาร้าใส่น้ำดัง
ป้าที่แซ่บขึ้นมือนั้นอยู่บ้างวะ
แซ่บ อยากให้ดับมันบกก่อน
ป้าให้ บักบวบสุกก่อนเนาะ ใส่เด้ออีกก็บอก
แม่ไป
ใส่ปี
เดี๋ยวได้ตีเอาตีมาสองเลย
แซ่บขึ้นมือนั้นอยู่บ่ตัว
แซ่บอยู่ แซ่บด้วย
เจ้า
แต่ก็ยังใส่ผักกะแยงเนาะ เสียงขดนะ ใส่แล้วบ่
แซ่บ
ไปใส่เกลือแล้วฮะ
ไอ้อือก็เกลือ
พอแล้ว
พอแล้ว
อย่ามันเก็บ ยักแย่งใส่บ่เนาะ
เออ
ใส่ก็กระเทอะ
ไปทิมใส่แล้วก็ปรุง
ใส่ได้บ่
เอามันพอเดี๋ยวดิ
พูดแต่ว่าจืดแต่บ่
จืดแล้ว
ป้าที่สุด กับปูชุบแต่ว่าปีแต่ว่า
สุกแล้ว
สุกแล้ว
ปูแห้งสุกไว้ เป็นแม่เจ้าจะไม่กินข้าวไปละ
ไปปรุง
แล้วไว้หมด
หน้าหัว ตาพูดไปมันคนนี้บอก
พาแม่
แม่จอยไม่กินข้าวอ่ะ
อื้อหือหอมดีผักกะแยง
เดี๋ยวจอยเราไปแย่งไข่มดแดงเนาะ
แม่นกูจะ
เวลา
ไปแย่ไข่มดแดง
ปุ๊บบงบงบง
เราเห็นไข่มดแดงหลายเราเลยไปแย่เบิ่ง
ข้างมดแดงหลายหลาย
อันนี้เคยบ๊อบ
เอาโอ้ยท้องไว้บ่ก็
มีช่องใบบ่ ชีใบ
จักหน่อยก่อนก็ได้บ่
พวกเขาปรุงวะ
ให้มันยุบยุบใบอันนี้จักหน่อย
โอเคบ่
อีก10เอ้ย20 วินับ1 ถึง 20
1 2 3 4
สี่
5
10 วิก็ได้
เจ็ด
8
แปด
9
10
อ่ะปรุง
ปรุงเลย
หนึ่ง
นะจะกิน
ไปกวนใจมันถึงสลมสมอ เสียใส่กุญแจบอกอันนี้อีกได้
อ่ะ
ก็ดื้อ
มาสิจ้า
เออเดี๋ยวจอยไหม
ใส่แม่มึงเลย
โอ้ยจอยแล้ว
ว้าว
กระตายย้อนเลยแม่มึงเลย
ที่สุด
กระทุนลูกเลยกระทุนลูกอีกใส่
ตั้งในเตียนตั้งแต่
เชียร์เลย จอยไม่เอาของ
เออใช่บ๊อบพากันนะบ๊อบ
พักอย่าง
มาเอาของเป็นไม่บ้า
ตักสองถ้วยเนาะ
เอาใส่นะ
โอ้พักใส่ในหอยในเตา ป้าทุก
มินไปบ่มิน
แต่ว่าจอย
โอ้
หลายๆเอามาแกงใส่น้ำมันนี่เป็นยังสู
แกงนะ
แกงไข่มดแดงตอนนั้นไม่เป็น
เดี๋ยวเอาเด้อ
เอามากายเทียงบ่หรือจะเอาใส่ๆนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาเด้อจอยเด้อ เผาได้แหละ
กายกงใหม่ผู้จะให้มันขึ้นกงใหม่
อีพ่อนะสมาน่ะ
กายไปรอดนะ
ตัดกูเก่
ตัดตัว ที่มันเกี่ยว
มันกระเดดได้ยามเสา
ลำหน้ามันเกี่ยว
โอ้ได้อยู่
หลาย
น่าอยู่บ่เกิดจอย แม่เป้งเฮ้ย
ไปนับตัวมันซอยแมวหมด
ไอ้จ้อยบ่กินบ่สะ ให้กินก่อนมานี่
ปู
โอ้ยจะกินไม่เป็ดนะ
คอยอิ่มนะคอยฮะทายแล้ว
มา
กินเขาแล้วพี่น้อง
กระปู
เออ แกงหน่อไม้แซ่บได้นี่แม่แม่
ถึงมาปี
กระปูแม่เขาว่า
มาหน่อยตัวนี้
เต็มเตียง
มาที่ละกินน้ำกันที่
เดี๋ยวไปเบิ่ง
มามา
มาไม่บุ
ตามหน่อย
สองอย่าง
เอาอันนั้นมาเบิ่งค่ะพ่อ
นี่ของใต้คลิปเดี๋ยวสิกวมแล้วน้องนะ
พี่น้องนิ้วยามาเบื้องนี้ก็ได้ทั้งหนา
นั่งงามๆนั่งนั่งดีๆเดี๋ยวเอาอันนี้ไปให้กันเจอกัน
น้องนิ้วยามาทางหน้า
กินกิน
ได้บ่วะไข่มดแดง
ได้แต่ว่าอัน
เดี๋ยวสิไปพา ไปเบิ่งไข่มดแดงพี่น้อง
ไอ้จ้อยจะแน่จะหักนี่
พวกเดียวมาหาอะไรมี
ป้า ไหนอยู่
จะเป็กไหนจ้ะ สีขวดแม่เป็นกับแม่แดงใช่กัน
มันจะไม่เป็กเนาะ ได้
เอ้าบ๊อบขอให้เนี่ย
ป้าแม่เป่งเนาะเอ๋ยจอย
ขอแห้ง
แม่เป่งกับไข่ดี
ขอกระตาไหมเออมือมึงออกก่อนเออ เออ ขวดทั้งแม่ขวดทั้งไข่นะปี
เอาไหมคะ คนๆเบิ่ง
พอดีกระจายทั่วพื้นที่ได้หมดแดง โอ้โบราณเป็นไดเนาะแม่มันแม่แดงมัน
จะบ่กินบ่ผีเขา
เนี่ยที่ปี
มามา
เนี่ยเชิญกับขวด
ไปกินข้าวกัน
มามามา
บ่เชื่อมันจะพออยู่เป็นโดด ใช่ล่ะ
เท้า
มาไปเอาติ๊บข้าวทำหน่อย
เขา
ไปไว้เด้อเบิร์ดเด้อ
ความคิดได้แค่ยังบ่เนี่ย
เอา เอา เอา
เสียบเบิ่ง
มาหน่อยมา
เนี่ย
นี่วางกล้องไว้ที่น้อง
แซ่บบ่ บ่ได้วางดอก เห็นอยู่ แซ่บอยู่บ่
บ่กินหวานมามา
บ่ได้ข้อย
จับกับปู
แซ่บเลยนี่
กินอันนั้นอิ่มเลย กินอ่อมขี้เหล็กจนอิ่ม
พ้องไปขายของมื้อนี้
บ่ได้ไป
โอ้ยอื้อคมอยู่
แม่นความเฒ่า
นักแซ่บได้คม
ยังกระโดดน้องใหม่ยังอยากคมอยู่
อืม
อ๋อเขาตก
ลมลงหลานบกเนาะ
เบิดแล้วเด้อ
พี่กนกระอันขาอัน เอาเหอะคือ
คอยบ่ปวดจังตายละขอหยัดไว้งวดสะโกงดอกเขาจังเอาหัวคนมา
ขาวไหม
กระป้าให้มันตายอยู่หันที่เขาว่างวดสะโกง
ง่วงเขาบ่ได้จ้ะวะตามบ้าน
ก็ว่างวดโกงหั่นเลย
เอามา
สิคิดบ่
ไปบ้านไผ่ที่คนเดียว
ถ้าปล่อยไปก็ไปของอีกแล้วหาของมันมีปูด
ไป ป่าบ่บ้านไผป่าบ่
เขา
อ้อมบ่
ต้องสิบ่หา
มันปล่อยง่วงมีปูด
คือบ่แกะป่าปล่อยไปเถอะ
ปล่อยหามันของก็ให้หาหยากแต่ว่า เขาอยากว่ามันรู้ตีนเขาหา
ง่วงบาดอื่นมาจ้ะ
มาของเขาอย่าว่ามันตายของเห็นว่ามันตายผ่านมาค่ะ
ปีหมดหมดหมดในแก้มจ้ะ
ของเขาบ่ตาย
มา อย่ามานิว
เตียงน้อยๆนึงเนาะ
นิวอย่ามาอย่าพี่ลูก
เอาให้พี่เฒ่า
อย่ามาหาลูกอย่ามา นิวอย่ามาพี่
ให้ยับไปให้ยับมาหาบักอ่านบัดนี้
เอาไม่รู้
เออให้เขานั่ง
แล้วป้านุ่งแกนพุ่นละ
มาพี่มา มาหาลูก
เอ้าเห็นบ่
ไปแล้วมองนะนิว
คือคนที่วัด โอ้ยเย็นเลยเนาะไอ้ป้าตัว
หายังติ ว่าสัตว์เย็นโดบแน่นี่พ้นบ่ตกจักเทื่อดอก
ว้ายตายแล้วมันคือไว้ย่างไปเป็นหอน
อยู่เตียงแกมันต่ำแม่งสิเหาะเนาะ
ไม่น่าตกมือ
ไม่ได้หอนได้ขวดมันอยู่ห่มใหม่นะฮะ
กลับบ้านนี่ก็ตกมื้อเช้านี่ก็ตก คืนนี่ก็ตก
คือนี่กระโต๊ะคือกันนี่ว่ะ
เออใจความไม่เป็นไปแต่แซ่บเลย
อย่ามาที่
แล้วไปพ่อ
เอาพี่มา
ไป
มาหาลูกอยู่ มาพี่มาหน่อย
ป้าดที่สุด
สวัสดีพี่ท้อ
กูจ่ายเป็นแฟน
เป็นแหงอย่างนะ
เจ้าสิอันไหนว่าหากับเจ้า
เอามา ไปสองตาน
เฮ็ดให้มันแห้งบ่
เออสมันแห้ง
ไม่เป็น มันไปนี่ได้ห่างคือสิได้กว่านี้บ่จ้า
สองกกกกแกสองกก
แล้วมาท้องโกกเลย
ที่ซานมันกับบ่มีก็เด้อ เนี่ย
เยอะมาก
มากไปยังมากเลือดแตกพี่เอ้ย
กะกะหอบเนี่ยคนบ่โตไกลเหมือน
ได้หลาย
หอบสิไปเลย แหง อากะลุงบานมาเคี้ยวตัวกะเอานั่น ลุงบานแล้วนะ ให้คุย กินด้วย
มาเด้อพี่น้อง
มันมาจืดมันจะบอกผ้าตอนใหญ่
แซ่บ
เนาะ
มันจังคมเอาไม้เท่าข่อยมักแนวนี้
มันจะคมอยู่
<laughs>
เอาแกกองห้างกูแล้วกูคือผัว แกไม้ปีผม
พื้นหมด มันก็แซ่บแต่ว่าคมจังข่อยบ่แกะดอกเสือข่อยก็ย่านเท้าคอ ไปเหาะอยู่แล้วตอนนี้
มันเกี่ยวอะไรใช่กู
วุ้ย
มันเกี่ยวอะไรกูทำยาวเสือดิ ชอบมึงโดด
จะมาแข้งมาเถอะ
แล้วไปว่าคำว่าแก้เราของยาว
จะมักอิหยังแหน่เสือเนาะพี่
หรือนุ่งอะไรกับเขาเสือมันตัวน้อย
มึงอะไรที่ไม่ใช่ปัตตาหายกูฮะ
บ่
กูชินุ่ง
<laughs> ก็ย่านขัดแอดแอดอยู่เนาะ
คนอย่างจะเป็นเธออีกแล้ว
แล้วไปบอกคำว่าแก้เราเถอะ ก็เย็นดี
เที่ยงขอเย็นก็เที่ยงเจ้า
เย็นเขาก็เย็นคือการเดินกงใหม่ฮะอัพไปอยู่ มึงเด้อไปดูกระโหมเด้อ เห็นบ่ มันแดดจะเช้ารถทำ คุณขี้เขาไปไว้
นี่นะอันมึงขึ้นขนาดไหนนะ
อันนี้คมแล้วมันคมจุดหอดมือของมันคุกแน่นอน
มันก็ไม่ไว้
ว่าน่ะ
ไอ้โก้บักตาลนี่เด้อ
นมแดดมันหอดเบือกนะกะแดด
มันใส่แจกมันไม่สิย่างเอาบัวแดงค่ะ
นี่เอามาไว้ห่มตาลนี่
แต่เช้าคนรถตากแดดค่ะ กินซับกินเปล่าเขาเด้อ
นี่ห่มตาลตัวนี้ขึ้นขนาดตัวนี้ก็ได้
ลืมไปแล้วใส่ไม่ติดแต่มันจับแบบยาก
เขากับเผาขี้
มันเดี๋ยวได้มากแต่เช้า
มาตื้อจอย
น้องมันทางยางมันเป็นยังหรอ ทางสีดินทางยางทำแมน จากเกิดกับบัญชีฮะ มีโอกาสทางหอด
แหบอยู่บ่ปี
อืม แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
กูแต่ว่าประเทศไทยของกูแต่ยกขาขึ้นสูง